จานดี Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมีทอยโค้ดขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะ เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันอีกรอบหนึ่งฮะ อยู่กับผมซิสุดหล่อมาใต้ควันตะลึงคนเดิมครับผมเราอยู่กันในเกม ROV เช่นเดิมฮะ ครั้งที่แล้วสุ่มเซนสื่อไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูกันได้ ส่วนครั้งนี้เราจะมาทำ inosuke กันฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยฟรีนะท่านผู้ชมเอ้ยตัวฟรีมาที่หน้ากิจกรรมได้เลย นี่นะครับการฝึกฝนของ inosuke เออซึ่งใครที่ login นะครับก็จะได้ของพวกนี้นะครับคัมภีร์สีเหลืองอันนี้เอาไว้สุ่มของเซนิสึได้ แล้วก็อันนี้บัตรเช่าของ inosuke นะครับแล้วก็อันนี้เป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นแพ็กเกจที่เอาไว้เปิดเขี้ยวได้นั่นเองสำหรับกิจกรรมของ inosuke จะเหมือนของฟลอเรนติโนอุลตร้าแมนนะครับสมัยก่อนที่มันให้เก็บชิ้นส่วนดาบ แต่ของ inosuke จะเป็นการเก็บปานสัตว์ป่านะครับเขี้ยวที่หนึ่งเขี้ยวที่สองเขี้ยวที่สาม สี่แล้วก็ห้านะครับเออซึ่งตอนที่เราเปิดแพ็กเกจไปเนี่ยแล้วก็กดรับได้ทุกวันตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้เขี้ยวมาสะสมให้ครบนะครับทั้งทั้งห้าอันนะครับในทุกห้าเขี้ยวเลย ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถรับโค้ดจากเพื่อนได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะเอาโค้ดเพื่อนมาใส่ได้ด้วยนะครับซึ่งถามว่าเฮ้ยพี่แล้วเอายังไงนะครับก็กดที่แชร์ตรงนี้ กดที่แชร์ตรงนี้นะครับก็นี่สามารถแชร์ให้เพื่อนได้นะครับกดไปปุ๊บแล้วก็กดแชร์เลยนะครับก็จะมีโค้ดตรงนี้นะครับก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็สามารถเอาโค้ดไปใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าใส่ได้แค่คนเดียวนะซึ่งผมมีสามอันนะท่านผู้ชมก็เลือกเอาเลยละกันใครอยากได้ไหนก็เอาไปสุ่มเลยนะครับเอาเลยนะครับเต็มที่ตอนนี้ยังไม่มีใครรับเลยนะจ๊ะเออซึ่งสามารถทำได้ทุกวันนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องแบบเออพี่ผมอยากได้วันนี้เลยไม่ไม่ต้องนะครับทีมงานในดิสเรามาใส่ก่อนนะครับใส่ไปปุ๊บนี่เราก็จะได้แล้วเออคุณได้ไอเทมออกมาแล้วทะลุทะลวงแต่เราก็ใส่ได้อีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่อีกโอเคใส่ไปอีกอันนึงนะครับเออโอ้นี่ได้แล้วนะครับพอผมรีปุ๊บเมื่อกี้ผมรับเขี้ยวที่หนึ่งไปนะฮะตอนแรกมีอันเดียวตอนนี้มีสองอันแล้วแล้วก็เขี้ยวที่ห้าอีกหนึ่งอันครับผมนี่เลยนะครับประมาณนี้ก็สะสมทุกวันได้เลยนะครับสามารถหาได้ทุกวันกิจกรรมมันมีถึงนู่นเลยโอ้ยอีกนาน <laughs> อีกยาวไกลเลยนะครับแต่สำหรับใครที่สายรีบฮะสามารถกดซื้อแพ็กเกจตรงนี้ได้เลยนะครับเอองั้นเดี๋ยวลองซื้อหน่อยละกันอ่ะแปดกล่องละกันแปดกล่องซื้อให้เป็นอุทาหรณ์ <laughs> เปิดเลยละกันนะครับเมื่อกี้เราขาดอะไรบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเราขาดอะไรบ้างโอ้เรามียังไม่มีสองกับสามเลยเออหาสองกับสามก่อนดีกว่า สองหนึ่งอันนะครับเราก็เปิดแบบนี้ไปเลยสองนะครับ สามอะไรเงี้ยนะครับเออมึงจะเอาอันไหนก็ได้จริงอะนะครับ <laughs> เลือกได้เลย ห้าบ้างอะฮะเอาแบบคักๆกันไปเออเปิดเปิดหนึ่งด้วยอะไอหนึ่งไม่เอาหนึ่งมันหาง่ายเกินสามแล้วกันเปิดไปต่อเนื่องเลยโอเคผมสุ่มแล้วตอนนี้กูเริ่มสุ่มแล้ว <laughs> กูจะเอาอันไหนก็ได้ เพราะว่าผมไม่รีบนะครับเออคลิปนี้ไม่รีบ โอเคอ่าสองสองปื้มเรียบร้อยครับผมหมดแล้วไปดูฮะ ตอนนี้เอ้ยได้เยอะเนี่ยเกือบครบแล้วนะครับแต่ละอันโอเคแต่ว่าผมจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันมีกิจกรรมอันนึงนะครับที่เรา login นะครับแล้วเราก็จะได้ตั๋วเช่าของ inosuke มานี้นะครับสามารถมาแลกตั๋วเช่าได้แล้วอันนี้นะครับสามารถทดลองได้ก่อนหนึ่งวันแลกเลยแล้วกันป้าบนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดใช้เลยนะครับอยากลองใช้มานานแล้ว <laughs> นี่เลยว้าว โคตรเท่ เซลฟิต skin inosuke โคตรตึงโคตรอันตรายเซลฟิตนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมเล่นเยอะที่สุดแล้วดูตรงนี้เอาก็ละกัน skin นี่บอกเลยว่ามีเกือบครบนะครับอืมมานี่เลยนะครับสวมใส่เลยละกันโอ้โห ยังแค่ยังเท่เลยไหนดูแบบรูปภาพดิรูปภาพก็เท่โอเคเดี๋ยวมาลองกันฮะว่า skin มันเท่หรือเปล่าไป let's go โอเคมามาดูกับ inosuke กันครับนี่คือท่าตอนที่เราเกิดมานะฮะแล้วก็นี่คือท่าวิ่งของเขา โคตรเท่เลยอุ้ยเสียงมึงอย่างเท่เฮ้ยนี่คือหนึ่งตัวที่กูเล่นเยอะที่สุดในเกมตลอดที่กูเคยเล่น ROV มามาโอเคเดี๋ยวมาลองดูท่าจ้วงมันก่อนแล้วกันจ้วงฟับนี่วิ่งโคตรตึงโคตรตึงชอบชอบอีกรอบหนึ่ง ป้าบนี่ ต่อไปท่าแทงรัวมาดูท่าแทงรัวกัน อือหือเอ้ยเซลฟิตเนี่ยมันจะแทงนะครับแต่ว่าเป็น inosuke เนี่ยมันจะฟันรัวนะฟันด้วยปลาสัตว์ป่า ไหนนะและต่อไปครับผมท่าทุ่มฮะเฮ้ยจับนี่เว้ยกระโดดไม่สูงนะเออแต่ถ้าเป็น skin เซลฟิตเองจะกระโดดสูงกว่านี้อ่ะมาลองแทงคนกันดูปั๊บพวกปั๊บปั๊บปั๊บลองฟันปกติพวก ปั๊บ ปั๊บนี่ฮะฟันหนึ่งสองแล้วก็สามหนึ่งสามโอเคแทงปั๊บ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 แล้วก็กระโดดเอ้ยมันกระโดดไม่ค่อยสูงนะจริงๆมันน่าจะสูงกว่านี้นะน่าจะเท่กว่านี้เลย <laughs> โอเคมาดูท่าตายกันครับมาท่าตายปั้ม โอเค เหมือนหงายหลังอะเมื่อกี้โอเคท่า warp โอ้ท่า warp โคตรธรรมดาเลยพี่ <laughs> ไม่มีอะไรเลยเฮ้ย inosuke กู ไม่มีแบบท่า warp แบบใช้ตอนใช้ปานสัตว์ป่าหน่อยอะที่มันเอา เอาดาบสองเล่มปักอะเออแล้วก็ผายมือสแกนนะพี่ไม่มีเลยเออโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ inosuke skin ฟรีก็ตามฟรีแหละฮะสกง skill ไม่ค่อยหวือหวามากแต่ใครชอบ inosuke ผมว่าน่าจะเฟี้ยวนะส่วนตัวผมก็เล่นเซอร์ฟิตอยู่ด้วยก็น่าใช้ skin นี้ยาวๆนะครับสำหรับ <laughs> skin inosuke Demon Slayer โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป